Teen Time
วันนี้นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้นำคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนสื่อในกำกับทั้งสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยประชุมหารือด้านการประชาสัมพันธ์ร่วมกับผู้บริหารสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะคะที่นำโดยพลโทอาวุธพุทธอำนวยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ณ ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำงานด้านสื่อหลังจากสื่อโทรทัศน์ในปัจจุบันต้องมีการปรับตัวโดยเฉพาะที่ต้องแข่งขันบนพื้นที่สื่อออนไลน์นอกจากนี้ในที่ประชุมนางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ได้หารือถึงแนวทางที่จะประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีดังกล่าวว่ากลุ่มประชาสัมพันธ์ได้มีการจัดทำเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นไฟล์ข้อมูลไฟล์วิดีโอและคลิปวิดีโอที่ทางททบ.5 นำไปใช้หรือนำไปขยายผลประชาสัมพันธ์ได้เลยโดยข้อมูลทั้งหมดไม่ติดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันกับที่เพจ Facebook พระลานที่รวบรวมและนำเสนอข้อมูลพระราชพิธีก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
Teen Time.